But if you ever fall down straight to the bottom and you can't get back where you started any place, anytime.
ฮัลโหล สวัสดีครับ ก็ตอนนี้อยู่กับรายการ Mr. Fit นะครับ ก็ตอนนี้ วันนี้ผมจะมาสอนเกี่ยวกับการสร้างแอป ที่เป็นแอปของเรา เองเลยนะครับ ก็คือแอปที่เราสร้างเองเลยนะครับ ก็คือต้องใช้แอปที่มีชื่อว่า APK Creator นะครับ คือแอปตัวนี้ครับ ส่วนลิงก์อยู่ข้างล่างคลิปเลยนะครับ ก็สามารถเข้าไปโหลดได้นะครับ โอเค เข้ามาการสอนกันเลยนะครับ ก็คือ กดเข้าไปในแอปเลยนะครับ หน้าตาแอปก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าผมอ่านถูกอ่านผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ โอเค ช่องแรก มันจะให้เราใส่ UI ใส่ เหมือนเป็นลิงก์นะครับ คุณเอาลิงก์จากเว็บไหนก็ได้นะครับ แล้วก็มาวางไว้ตรงนี้ โอเค ส่วนช่องที่2ก็จะให้เป็นตั้งชื่อแอปนะครับ แล้วก็ ช่องที่3จะเป็นการ ใส่รูปนะครับ รูป ของตัวแอปนะครับ แล้วก็ตั้งเวอร์ชันของแอป ตั้งภาษาของแอป แล้วก็ใส่เมลนะครับ แล้วก็ คลิกถูกตรงนี้ แล้วก็กด Creator My App นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูนะครับ โอเค ขั้นแรกเราก็เอาลิงก์มาก่อนนะครับ โอเค ผมจะขอเอาเป็นลิงก์บล็อกของผมเองนะครับ ที่ผมได้ทำการรีวิวไว้นะครับ รีวิวไว้คลิปก่อนนะครับ โอเค ก็กดเข้าไปแล้วก็กดคัดลอกนะครับ คัดลอกลิงก์มานะครับ โอเค แล้วก็เข้าแอป แล้วก็วางเลยนะครับ วางเลย แล้วก็ ต่อไปก็ตั้งชื่อนะครับ เนี่ยผมขอตั้งชื่อเป็นช่องของผมเองนะครับ โอเค สังเกตให้ดีนะครับ ถ้า เราตั้งชื่ออะไรผ่านหมดแล้วก็มันจะเป็นขอบสีเขียวนะครับ มันจะเป็นขอบสีเขียว นะครับ โอเค ต่อไปก็เป็นการใส่รูปนะครับ ใส่รูปก็กดตรงนี้นะครับ ลูกศรชี้ขึ้นนะครับ เนี่ยลูกศรชี้ขึ้นนะครับ ก็ กดเข้าไปนะครับ มันก็จะเด้งเข้าไปใน ข้อมูลของเครื่องเราเองนะครับ ก็กดไปที่เลือกรูปที่เราต้องการเลยนะครับ ผมขอเลือกเป็น ตราของช่องผมเองนะครับ โอเค ต่อไปก็ตั้งเวอร์ชันครับ ตั้งเป็นเวอร์ชัน ผมขอตั้งเป็น 1.0 แล้วกันนะครับ เวอร์ชัน 1.0 แล้วก็ตั้งภาษาของแอปก็เป็นภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็เมลนี้เราสามารถใส่มั่วได้นะครับ เราจะใส่อะไรก็ได้นะครับ เช่นใส่มั่วๆอะไรก็ได้นะครับเนี่ย นะครับก็ใส่มั่วๆได้นะครับ แล้วก็กดติ๊กถูกตรงนี้ นะครับ แล้วก็กด ตรงนี้ นะครับ Creator My App ก็กดเข้าไปเลยนะครับ จากนั้นก็รอแป๊บหนึ่งนะครับ น่าจะไม่นานนะครับ ก็ไม่ถึง1นาทีนะครับ นี่แอปมันกำลังรันอยู่นะครับ รอแป๊บนึงนะครับ แป๊บเดียวนะครับผม นะครับ โอเค ตอนนี้แอปก็กำลังทำอยู่นะครับ มันจะมี8ขั้นนะครับ ก็ จบนะครับ จากนั้นเราก็กดดาวน์โหลดตรงนี้เลยนะครับ มันบอกว่า click to download นะครับ ก็คือกดไปที่ APK ตรงนี้เลยนะครับ กดปั๊บเข้าไปนะครับ มันก็จะเด้งหน้าของ เบราว์เซอร์ขึ้นมานะครับ แล้วก็กดดาวน์โหลดเลยนะครับ โอเค ดาวน์โหลดเสร็จก็ลองไปทำการติดตั้งดูนะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะเป็นตรา มันจะเป็นตราของช่องผมเองเลยนะครับ โอเค ติดตั้งดูนะครับ โอเค อันนี้ก็ลองเปิดดูนะ ครับ นะครับ นะครับ มันจะเป็นเหมือนแอปตัวหนึ่งเลยนะครับ เนี่ย มันจะเป็นเหมือนแอปตัวหนึ่งเลยนะ เราลองกดลิงก์ดูนะครับ ลองกดลิงก์ดูนะ ปั๊บ มันก็จะเด้งหน้าเว็บหน้าแอปเหมือนปกติเลยนะครับ นะครับ นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็ ลองไปทำดูนะครับ ก็ ส่วนแอปนี้เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ ส่วน ถ้าใครอยากได้แอปที่ผมสร้าง ไหน แอปที่ผมสร้างไว้ นี่ครับ เนี่ย เป็นแอป ตัวนี้ที่ผมได้สร้างไว้เมื่อกี้นะครับ เนี่ย เป็นแอปของบล็อกผมเองนะครับ ถ้าใครอยากได้เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างเหมือนกันนะครับ โอเค ถ้าใคร ดูก็ ช่วยโหลดกันด้วยนะครับ ก็เดี๋ยว สองแอปนี้ผมจะทิ้งไว้ข้างล่างนะครับ ข้างล่าง description นะครับ โอเค ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ วันนี้มีเพียงเท่านี้ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ บายครับผม